สวัสดีค่ะ กวางจาก Condothai นะคะ วันนี้จะพาชมห้องที่ เดอะ ทรี สเตชั่น บางโพนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ สวิตช์ไฟจะอยู่ซ้ายมือค่ะ จะเป็นเตียง โซฟา นะคะ นี่จะเป็นแบบห้องแบบสตูดิโอนะคะ จะเป็นทีวีค่ะ ก็จะมีแยกห้องที่ใช้สำหรับทำครัวนะคะ ในครัวก็จะมีไมโครเวฟ มีที่ซักล้างค่ะ กับระเบียงไว้สำหรับซักเสื้อผ้า แล้วก็ด้านขวามือค่ะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็คือภายในห้องน้ำนี่ค่ะ ด้านหลัง ห้องนอนค่ะ ก็จะเป็นวิว มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ มุมขวาห้องก็จะเป็นตึกค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมของห้องนะคะขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช.